นี่คือภาพวินาทีที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับตำรวจภูธรสันทรายตัดกุญแจเข้าตรวจค้นตึกแถวแห่งหนึ่งย่านตำบลสันนาเมงอำเภอสันทราย หลังพบความผิดปกติในการใช้ไฟฟ้าที่มากเกินความจำเป็น โดยการดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้าเปิดเหมืองขุดบิตคอยน์ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสันทรายระบุว่า ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสันทรายตรวจพบการใช้ไฟฟ้าที่ไม่สอดคล้องกับค่าไฟบนมิเตอร์ จึงส่งทีมงานเข้าตรวจสอบพบข้อพิรุธมีการดัดแปลงมิเตอร์และเปลี่ยนแปลงสายไฟเข้ามิเตอร์ ทำให้ตัววัดรอบจานหมุนนั้นไม่สอดคล้องกับกระแสไฟฟ้าที่ใช้จริง คิดเป็นค่าไฟเฉลี่ยเดือนละ 200,000 บาท แต่จ่ายเพียงเดือนละ1,000 กว่าบาทเท่านั้น จากการเข้าตรวจสอบในตึกแถวยังพบว่ามีการเปิดเครื่องขุดบิตคอยน์อยู่บริเวณชั้น 3 ประมาณ 19 ชุด ซึ่งมีการดัดแปลงตึกทำระบบระบายน้ำซับเสียงอย่างดีมีระบบอินเทอร์เน็ตในการควบคุมจากพื้นที่อื่น มีกล้องวงจรปิดควบคุมอย่างเป็นระบบ ซึ่งการไฟฟ้าก็จะต้องแจ้งความดำเนินคดีต่อไป ขณะที่เจ้าของตึกแถวให้ข้อมูลว่า ตึกนี้ได้ปล่อยให้เช่าตั้งแต่เดือนธันวาคม 2566 ราคาเดือนละ 8,000 บาท ก่อนหน้านี้มีผู้เช่ามาขอแจ้งเปลี่ยนมิเตอร์ไฟฟ้าสายไฟ โดยอ้างว่าไม่สะดวกกับงานที่ทำซึ่งผู้เช่านั้นเป็นคนจ่ายค่าดำเนินการทั้งหมด แต่หลังจากเช่ากลับพบว่าไม่มีผู้อยู่อาศัย มีเพียงรถยนต์มาจอดเป็นชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น จนกระทั่งมาทราบเรื่องในวันนี้ ซึ่งตนยืนยันก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เพราะตึกมีการถูกดัดแปลงภายในจนเกิดความเสียหายกับโครงสร้างของตึก
ถ้าชอบข่าวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรา CM Live TV ด้วยนะครับ